อันนี้ของน้องชายผมเองครับ ของธนวัฒน์รุ่งเรืองนะครับ ก็คืออันนี้ซื้อขายกันเป็นประจำนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว V1 นะครับ ผมเอา V1 เนี่ยของผมเนี่ยไปแลกมานะครับ เพราะว่าผมต้องการเล่นออนไลน์นะครับ แต่น้องเขาต้องการเล่นมืด นะครับ ตัวนี้ก็เท่ากับว่าจะเล่นออนไลน์เลยนะจ๊ะ เล่นออนไลน์ แกะก่อน แกะออกมาเสร็จ ตัวนี้ก็จะเป็นมืดผสมสว่าง เพราะว่าถามว่าทำไมถึงเป็นมืดผสมสว่าง ผมจะมาแปลง RCM นะครับ ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันเป็นรหัสเขียวนะครับ ปึ๊บ รหัสเขียว ตอนนี้ก็เมมก็กำลังลง เฟิร์มแวร์อยู่นะครับ ลงเฟิร์มแวร์ตัว 20 นะครับ ใครบอกตัว 20 ใช้ ออนไลน์ไม่ได้ แล้วก็ใช้ สายมืดไม่ได้ พูดตรงๆนะ ผมถีบปากเลยนะ เดี๋ยวผมทำให้ดู นี่ เครื่องมาแล้ว ใครบอกใช้ไม่ได้ นี่ อันนี้ผมตัวแรกด้วยนะ ไม่จำเป็นต้องเป็น OLED ไม่จำเป็นต้อง OLED ก็ใช้ได้นะครับ นี่ เครื่องมันร้อนยังไงไม่รู้ เอ้า ปึ๊บ เอ้า ค้าง กดใหม่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 เอ้า ลืมไป กูก็โง่อีกแล้ว ไอ้เหี้ย กูก็โง่อีกแล้ว ตัวนี้มันเป็น RCM กูนี่ก็โง่อีกแล้ว กูก็ว่ามันเปิดไม่ติด โง่จริงไอ้เหี้ย เอาใหม่เสียบไป โอเค มาละ ปึ๊บ ปึ๊บ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 กูก็โง่อีกแล้ว เป็นสีน้ำเงินแล้วก็ปึ๊บ แบตหมดหรือเปล่า เดี๋ยวผม test ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวน่าจะแบตหมด โอเค ตัวนี้ผมเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็ หลังจากเปิด ไอ้นั่นไปแล้วนะ ก็อันนี้เป็นเวอร์ชั่น 20 นะ 20 เดี๋ยวผมพาไปดู อุ้ย กดผิด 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 จะพาไปดูเวอร์ชันนะ ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน 20.0.1 นะครับ ผมลงเกมละ ตัวนี้ของผมเล่นเป็นเครื่องเนี้ยเล่นออนไลน์แล้วก็เล่นเป็นออฟไลน์นะ แต่แป๊บนึง ผมจะต้องปิด ไม่แน่ใจว่าใช่ป่ะนะ ปึ๊บ โอเค เข้าไปเลย อันนี้ผมลงภาษาไทยนะ ก็คือตัวเนี้ย ลงภาษาไทยแล้วนะ RCM ไปไว้ไหนวะ โอ้อันนี้เรียบร้อย โอเค นี่ภาษาไทยเรียบร้อย
ไวจัง
นี่แล้วกัน ผมยังไม่เลือกตัวเลยเพราะผมเพิ่งเล่นนะครั้งแรกเลย เครื่องนี้คือ สามารถข้ามโซนไปเล่น อันนี้ DLC มีมาครบแล้ว แล้วก็สามารถข้ามโซนไปเล่นฝั่งแท้ได้นะ เครื่องนี้ นี่
นี่หกตอนเองสั้นจัง
6 ตอน โอเค แล้วก็ โอเค เห็นไหม แปลงมันดีตรงที่มันใช้ภาษาไทยได้นะ คือปกติเกมมันจะไม่มีภาษาไทยถูกไหม แต่พอเราแปลงแล้วเราสามารถทำมันเป็นภาษาไทยได้ ปึ๊บ ปึ๊บ ปัว แล้วเห็นบอกว่ามันไม่สามารถเล่นอะไรนะ ถ้าแปลงแล้วจะ ตัวเวอร์ชัน 20.0.1 มีปัญหาอะไรต่างๆ ก็ไม่มีปัญหานะ ผมก็เล่นเนี่ย เห็นว่าผมไอ้ได้ให้ดู เดี๋ยว แล้วก็เข้าออนไลน์ก็ยังเล่นได้ปกตินะ เดี๋ยวผมก็จะเล่นออนไลน์เหมือนกัน ปกติปะล่ะ นี่ปึ๊บปึ๊บ เห็นบอกวัน มาเล่นไม่ได้อย่างนู้นอย่างนี้งั้น ผมก็ว่ามันก็ปกตินะ หรือว่าคุณเรื่องเยอะหรือเปล่า นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน โห กดผิดปิวเลย โอเค รอดูเต่า ถ้าเต่ามาเมื่อไหร่ค่อยระเบิดไป ปุ๊บปุ๊บ โอ้โห
ยังเป็นแบบนั้นเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนเลยนะ
อืม อ๋อ โอเค โอเค นี่เรียบร้อย แต่ผมจะข้ามไปเล่น เดี๋ยวจะข้ามไปเล่นออนไลน์ให้ดูนะ โอเค ผมกดออกเกมให้ดูปุ๊บ นี่เห็นไหม มันก็เล่นได้ปกตินะ ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้นะ แล้วก็ RCM แล้วผมก็จะเล่นออนไลน์ให้ดู RCM ของผมตัวนี้ผมตั้ง auto ไปแล้วก็คือผมไม่ต้องถอดกิฟตัวนี้ออกนะครับ เพราะว่าปกติจะใช้กิฟฝั่งนู้นใช้ในการในนั่น ผมก็ปึ๊บ ปึ๊บ เสียบไว้ ผมก็กดปิดเครื่อง โอเค ปึ๊บ แล้วก็กด reset มี RCM แล้ว เดี๋ยวมันก็จะบูตไปหน้าฮายาเตะนะจ๊ะ เห็นไหมฮายาเตะ แล้วก็เข้า run ปุ๊บปุ๊บ เข้าสต็อต จบ โอเค ผมก็มาหน้าสว่างละ ตัวนี้ผม run ไว้2ระบบนะ อีกระบบหนึ่งเป็นระบบ Android โอเค แล้วเข้ามาแล้ว เดี๋ยวผมเข้าให้ดู อ้าว อินเทอร์เน็ตไปไหน อันนี้ เห็นไหม 2.0.1 คือไม่มีอะไรนะ ปกติ เราก็จะเชื่อมอินเทอร์เน็ตนะจ๊ะ
หลัง อยุธยาครั้งที่สองในวันอังคารที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2310 พระยาตากได้นำกำลังพลกว่า 500 คนบุกตีชุมนุมต่างๆเพื่อรวบรวมผู้คน
โอเค เราเชื่อมแล้ว แล้วก็เข้าอินเทอร์เน็ตได้เลย
มาถึงเมืองจันทบุรีซึ่งเจ้าเมืองไม่ยอม
eShop ดีกว่า
ทัพต่อพระยาตากก่อนในวัน
eShop เข้าได้เลย
4 มิถุนายน พุทธศักราช
เข้า eShop ได้เห็นไหม
พระองค์ได้สั่งให้ไพร่พลเททิ้งอาหารที่เหลือและต่อยหม้อ
ตอนแรกผมก็ เอ๊ะ ทำไมเราไอ้นั่นไม่ได้
ที่ในเมืองจันทบุรี
เราเข้าไม่ได้ที่ไหนได้ เราไม่ได้นั่นเอง อะไรอ่ะ อ้าว ขออนุญาตกรอกแป๊บหนึ่ง โอเค นี่ก็เข้ามาในโหมดออนไลน์นะครับ โหมดออนไลน์ผมก็จะประมาณนี้ โอเค โหมดออนไลน์ โปเกมอน คือประเด็นคือมันอยู่หน้าเดียวกันด้วยนะ คือประเด็น คือทั้งแท้และเถื่อนก็คือทีนี้เราก็อยู่ที่เราแล้วทีนี้ว่าเราจะจำเกม ได้หรือเปล่า อะไรวะ Way to Game Card เฮ้ย มันจะเป็นเกมการ์ดยังไงอะ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมฟรีปะ Log Inside เฮ้ย
ใครวะ เรื่องมันเริ่มมาปีกายโน่น
คือประเด็นคือเกมนี้เกมฟรีนะ
ใช่ เราได้เกณฑ์ไพร่พลแห่งหมู่บ้านบางกระจอก
โอเค
ไปต่อสู้กับทหารอังวะ
เห็นไหมเราโหลดมาได้แล้ว นี่เห็นไหมต่อไปก็จะมีเกมการ์ดขึ้นมา เพื่อให้เราได้ใช้งานนะครับ ตอนนี้เราโหลดอยู่ จะประมาณนี้โอเค ถามว่าเราเล่นออนไลน์ได้ไหม ผมเล่นออนไลน์ได้นะนี่ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมมาทำให้ดู ออนไลน์ได้เห็นปะเรียบร้อย โอเคสำหรับ เวอร์ชัน20 ออกมาเวอร์ชัน20 ก็ 20.0.1 สามารถเล่นทั้งออนไลน์ แล้วก็เล่นทั้งสายมืดได้นะครับสำหรับตัวนี้จบนะครับสำหรับการรีวิว โอเค สวัสดีครับ